ต่างต่างจากเดิมไหม
ต่างต่างจากเดิมเยอะครับ
จริงใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงไม่อวยนะ
ใช่ใช่พี่ดีดีกว่าเดิมเยอะเลย
ขออนุญาตเปิดไฟครับพี่ สวัสดีครับพี่อะไรครับ
ชื่อเบสครับผม
พี่เบส
ครับ
นี่ครับอันถาดเนาะอันนี้เป็นเกียร์ออโต้พี่เนาะ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาใส่คันเร่งไฟฟ้าจะรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกที่แตะคันเร่งเลยพี่เป็นยังไงครับลองแตะดูหน่อย
เบามากพี่
ต่างต่างจากเดิมไหม
ต่างต่างจากเดิมเยอะครับ
จริงใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงไม่อวยนะ
ใช่ใช่พี่ เยอะมากพี่
เดี๋ยว เพราะเพราะเรารถเล็กอะเนาะเวลาจะแซงเวลาออกตัวอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างช้าหน่อย
ใช่ครับมันแซงยากพี่มันขึ้นยาก
อันนี้ก็จะมี กล่องคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็มีกรองดาต้าเทคไปด้วยนี่แล้วก็ใส่เบาะด้วยครับนี่นี่เบาะนี่วอก้านี่ครับวอก้าผ้าแดงล้วนแบบนี้ครับ เดี๋ยวลองให้ดูนิดนึงนะครับเป็นน้ำจิ้มดูครับลองกดคันเร่งดูว่าอัตราเร่งต่างกันแค่ไหนนะครับอันนี้ปรับเป็นโหมดยี่สิบสี่เลยนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ยี่สิบสี่เลยครับเดี๋ยวลอง ขับดูต่างแค่ไหน เป็นไงนี่
ดึงดีกว่าเดิมเยอะเลยพี่
ดึงเดี๋ยวเราวนเข้าด้านหลังก็ได้ครับ
ได้
ต่างไหมครับจริง
ต่างเยอะพี่
ต่างเยอะใช่ไหม
ใช่
โอเคนะครับนี่ขนาดรถเล็กนะครับผมจัดให้แล้วนะครับสำหรับใครที่ถามเข้ามานะครับผมเห็นแต่รีวิวกระบะรถ เทอร์โบรถอะไรนี่วันนี้รถเล็กผมพามาลองแล้วนะครับว่าพี่เบสลองให้ดูแล้วอันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรกันทั้งนั้นนะอันนี้สดๆเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับไงขอบคุณพี่เบสมากครับผมที่มามารีวิววันนี้มากขอบคุณครับครับ เปลี่ยนกรองอากาศดาต้าเทคด้วยนะครับนี่กรองเดิมลูกค้าข้างๆสภาพไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรองดาต้าเทคเลยนะครับตัวนี้นี่นะครับผมหน้าตากรองใหม่นะครับกรองซิ่งนะครับตัวนี้ใช้ได้แสนโลนะครับล้างน้ำได้สิบครั้งนะครับผมพูดง่ายๆว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสิบครั้งถึงจะต้องเปลี่ยนกรองอากาศครับตัวนี้แค่ถอดออกมาล้างแล้วใส่คืนได้เลยนะครับผมลดขยะบนโลกนี้ด้วยนะครับเพราะว่าไม่ต้องถอดทิ้งถอดทิ้งบ่อยๆนะคันนี้เป็น Mitsubishi Attrage นะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะฮะวันนี้พี่เข้ามาใส่คันเร่งไฟฟ้าแล้วก็ใส่ในด้านของเบาะบรายไปด้วยนะครับเป็นวอก้าเจแปนตัวนี้นะครับผมสีแดงล้วนสีสวยแบบนี้ผ้ากำมะหยี่ปีกสูงแข็งแรงนะครับผมนี่ครับอ่าวอก้าตรงนี้จะต่ำนะครับด้านข้างนะสังเกตไหมฮะถ้าเป็นคูก้าตรงนี้จะสูงขึ้นมาตอนนี้จะค่อนข้างขึ้นลงยากนะเป็นวอก้าจะจะขึ้นลงง่ายกว่านะครับนี่ตัวนี้นะฮะปักปักไปหน้าหลังเลยนะครับผมนี่บรายหน้าหลังแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเป็นฟิล์มใสนะครับฟิล์มซิ่งนะจะได้เห็นของแต่งในรถนะครับคันนี้ใส่คันเร่งไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาให้พี่เขารบกวนลูกค้าพาไปรีวิวนิดนึงว่าแตกต่างกันแค่ไหนนะครับผมในรถเล็กนะครับบางคนเห็นอ่าแต่เป็นรถกระบะนะครับผมรถเทอร์โบนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูครับวันนี้ว่า เจ้าคันเร่งไฟฟ้ามีผลแค่ไหนกับรถอีโคคาร์นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องพันสองนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปลองดูครับว่าเป็นยังไงนะครับใน Mitsubishi Attrage คันนี้นะ